พบกับผมช่อง Easy Teach Channel นะครับผม วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการใส่รหัสผ่านสำหรับเปิดไฟล์ PDF ให้มีความปลอดภัยนะครับผม บางทีไฟล์ PDF เราต้องการเข้ารหัสผ่าน หรือเราต้องการสร้างความปลอดภัย แม้กระทั่งจะเป็นการแก้ไขไฟล์ ป้องกันการปริ้นไฟล์ เราทำได้หมดนะครับ วันนี้ผมเลยจะมาสอนวิธีการตั้งรหัสผ่านในการเปิดไฟล์ PDF โดยใช้โปรแกรม Adobe Acrobat Pro นะครับผมพอดีว่าแอดมินถนัดโปรแกรมนี้นะครับผมเริ่มต้นก็ไปกันเลยครับ เดี๋ยวผมจะเปิดไฟล์ PDF ตัวนี้ให้ดูก่อนเนาะว่าเนี่ยเปิดขึ้นมาก็เปิดได้ปกติ เปิดได้ปกติ ไม่ได้มีการใส่รหัสใดๆทั้งสิ้นนะครับผม แต่ว่าผมจะทำการใส่รหัส เริ่มต้นขั้นที่ 1 แล้วก็เปิดโปรแกรมเปิดไฟล์ PDF ตัวนั้นขึ้นมาก่อน อ่ะผมเปิดขึ้นมา แล้วผมต้องการตั้งรหัสผ่านให้ตัวนี้ก็ไปที่ไฟล์ครับผม แล้วก็กด property นะครับผม แล้วก็ไปตรง security ครับ ตรง security method ให้เลือกเป็น password security นะครับผม แล้วก็หน้านี้มันจะมีให้เลือกตรงนี้ครับ require a password to open the document ความหมายก็คือตั้งรหัสผ่านสำหรับการเปิดไฟล์นี้ ผมก็จะใส่ 1 2 3 4 5 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นความยากง่ายของรหัสผ่านนะครับผม ส่วนตัวนี้จะใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ แต่ว่าผมจะใส่ตัวนี้หมายความว่า ป้องกันการปริ้นเอกสาร หรือป้องกันการแก้ไขเอกสารนั่นเองนะครับ แต่ว่าผมจะใส่ไป 521 F87325 รหัสตัวนี้กับตัวนี้ต้องไม่ซ้ำกันนะครับ ต้องไม่เหมือนกันนะครับผมกดโอเค พอกดโอเคเสร็จปุ๊บ โปรแกรมมันก็จะให้เรายืนยันรหัสที่ใช้สำหรับเปิดอีกครั้ง 1 2 3 4 5 กดโอเค แล้วก็มันจะให้ยืนยันรหัสที่ใช้แก้ไขไฟล์อีกครั้งหนึ่ง F87325 กดโอเค แล้วก็กดโอเค หลังจากนั้นเราต้องกด Save As นะครับ พอเรากำหนดเสร็จเราก็ไปกด Save As Save As PDF นะครับผม ผมก็จะตั้งแบบเดิม ต่อท้ายด้วย PASS ก็แล้วกันนะครับผมนะกดทิ้ง ต่อไปผมจะทำการเปิดให้ดูนะครับปั๊บเนี่ยครับ พอเปิดขึ้นมาไฟล์นั้นก็จะถูกเข้ารหัสผ่านเรียบร้อยครับ 1 2 3 4 5 เราก็จะเข้ามาหน้านี้ได้นะครับผมเดี๋ยวผมลองเปิดใหม่ดีกว่า มันจะให้ใส่รหัสผ่าน 1 2 3 4 5 นะครับ เราจะไม่สามารถ เราจะดูได้อย่างเดียวนะครับผม แต่ว่าเราไม่สามารถปริ้นได้ ไม่สามารถแก้ไขอะไรได้นะครับ เราจะปริ้นก็ปริ้นไม่ได้นะครับผม วิธีการก็ถ้าเราอยากปริ้น เราต้องเอารหัสผ่านออกก่อน วิธีการเอารหัสผ่านออกก็ไปตรงไฟล์ แล้วก็ไปตรง property นะครับผมกลับไปที่เดิมนะครับ ตรงนี้ให้เปลี่ยนเป็น no security นะครับ มันก็จะเด้งมาให้เราใส่รหัสที่ใช้สำหรับแก้ไขไฟล์นะครับ 521 F87325 กดโอเค กดโอเค แล้วก็กดโอเคนะครับผม มันก็จะเนี่ยครับ มันก็จะสามารถใช้เมนูปริ้นได้นะครับผม ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ วิธีการใส่รหัสผ่านให้กับไฟล์ PDF ของเรานะครับผมเนาะหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ รบกวนกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ง่วงแล้วขอลาราตรีสวัสดิ์ขอบคุณครับ